นิทานอีสปเรื่อง กระต่ายหลงแสงจันทร์ ในป่าแห่งหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์ มีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่ อยู่มาวันหนึ่ง ในช่วงค่ำคืน บนท้องฟ้าก็มีดวงจันทร์กลมโต สาดส่องลงมาอย่างงดงาม ฝูงกระต่ายฝูงหนึ่งที่นอนหลับอยู่ ได้ตื่นขึ้นมาเห็นดวงจันทร์กลมโตเช่นนั้น จึงพากันออกมาจากที่อยู่ เพื่อชื่นชมแสงจันทร์อันน่าหลงใหล ขณะที่ฝูงกระต่ายพากันไปถึงที่ลานกว้าง เพื่อชมแสงจันทร์นั้น ก็พบเห็นฝูงหมาจิ้งจอกกำลังกระโดดโลดเต้นท่ามกลางแสงจันทร์ อ้าว ฝูงกระต่ายน้อย มาสิ มาเต้นรำกลางแสงจันทร์ด้วยกัน ฝูงกระต่ายได้ยินเช่นนั้น ก็พากันวิ่งเข้าไปเต้นรำกลางแสงจันทร์กับพวกหมาจิ้งจอกอย่างสนุกสนาน เวลาผ่านไป ฝูงกระต่ายเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าจากการกระโดดเต้นรำ ต่างพากันนั่งพักเหนื่อย ฝูงหมาจิ้งจอกเห็นเช่นนั้น ก็พากันเดินไปล้อมฝูงกระต่ายเอาไว้ พวกกระต่ายมองเห็นการกระทำของหมาจิ้งจอก จึงเริ่มเข้าใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตนเอง กระต่ายตัวหนึ่งจึงพูดขึ้นมาว่า นี่เป็นเพราะพวกเรามัวหลงอยู่กับแสงจันทร์ จนทำให้ลืมนึกว่าพวกมันเป็นหมาจิ้งจอก หลงยอมเต้นกับพวกมันจนเหนื่อยอ่อน และสุดท้ายพวกเราก็กลายเป็นอาหารของพวกมัน พูดจบ หมาจิ้งจอกต่างตรงเข้ามาขย้ำฝูงกระต่าย กินไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อคนคิดไม่ซื่อ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิ้มก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ